สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่ที่เต่างอยนะครับ เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับ สำหรับคอหวยทุกท่านนะครับ ไม่ควรพลาดครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านขายลอตเตอรี่นะครับมีลอตเตอรี่มากมายให้เลือกนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นร้านของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีพวกของเล่นเด็กนะครับแล้วก็พวกเสื้อผ้า gift shop ต่างๆนะครับ นี้ พญาเต่างอยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณสักการะนะครับ รูปปั้นพญาเต่างอยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเต่างอยครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะเวียนมาได้นะครับ อันนี้สำหรับนักเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลยนะครับ มาสักการะ นี่เป็นคำบูชานะครับรูปปั้นพญาเต่างอยครับผม อันนี้เป็น รูปปั้นเต่านะครับเล็กๆนะครับ ก็มีคนนำมาถวายครับ ผู้ที่มาสักการะนะครับก็นำมาถวาย นี่ครับมากมายเลยครับผม มีเป็นพันๆเลยครับ
บุรีรัมย์และพี่น้องมาจากกรุงเทพ
นี่ครับสำหรับ นักเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงดวงนะครับผม ก็จะมาเสี่ยงเซียมซีนะครับ หรือว่าขอหวยนะครับผม พญาเต่างอยนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม น่าจะเป็นปีที่สร้างขึ้นเนาะ นะครับ วันนี้เป็น
แต่
วันพุธนะครับเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดครับผม
คุณน้อย
ก็มีคนมาสักการะ
ขอยินดีต้อนรับนะครับทุกคณะทุกสายบุญสายศรัทธาพี่น้อง
มากมายเช่นเดิมนะครับ
มือนี้ถือว่าเป็นพญาเต่างอยได้ไปอุทิศเผยแผ่เจ้าโลกภาวะเพิ่น
ถ้าวันหยุดนี่คือน่าจะแน่นมากเลยนะครับผม
เดี๋ยวที่เราเด้อพี่น้องเป็นเรื่องเป็นราวว่าเรากินข้าวไปกินมันจะอิ่มบ่หดไปกินท้องเขานั่นคือจะอิ่ม คือเดี๋ยวกับพี่น้องมาในมือนี้พี่น้องหลายท่านอาจจะยังไม่เคยมา
นี่ครับสำหรับใครที่มาสักการะแล้วนะครับ
หลายท่านก็อาจจะเคยมาแล้วแต่พอได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาจากบ้านจากเรือน
ที่ พลาดไม่ได้ก็คือ
ก็มาบูชาเอาพี่น้องตามพลังศรัทธาเด้อดอกไม้ธูปเทียน
นี่ครับ จุดที่ขายลอตเตอรี่ครับผม
เพราะว่าทางสภาวัฒนธรรมเพื่ออำนวยความสะดวกไว้ให้กับพี่ให้กับน้อง
สำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย
นะครับสำหรับเครื่องเส้นผักบุ้งน้ำแดงแตงกวานั้นจะเป็นชุดละยี่สิบบาทนะครับ
นี่ครับแผงลอตเตอรี่เยอะมากครับ
อ่า อ่าเพราะว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านเพราะว่ามีต้นทุนในการผลิต อ่าเมื่อนี้ก็ลดราคาไว้นะครับชุดละยี่สิบบาท แต่ดอกไม้ก็มีต้นทุนแต่เอาตามกำลังศรัทธาเอาเพราะว่าเขาก็เตรียมความพร้อม ไว้ให้กับสายบุญสายศรัทธาเพื่อมามื้ออื่นนะพี่น้องเนอะ คืออยากกับเขามามื้อนี้เมื่อวานนี้เขาก็เตรียมความพร้อมไว้ให้เรา